ภาพที่ทุกคนได้เห็นนี่ก็คือ เป็นการแสดงความยินดีนะคะ กับ นักเรียนที่จบการศึกษา เจ้าตัวนี้ก็ดีอกดีใจกันยกใหญ่ คนที่ใส่หมวกนั้นนะคะ คือสัญลักษณ์ของการจบการศึกษา นอกนั้นก็จะมีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องพากันมาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ ภาพแบบนี้เราก็จะเห็นกันทุกปีช่วงเดือนมิถุนายนประมาณสัปดาห์สุดท้ายนะคะ สัปดาห์สุดท้ายของเดือน จะเห็นกลุ่มเพื่อนฝูงฉลองความยินดีกัน แล้วก็ทางโรงเรียนก็จะจัดเฉลิมฉลองให้เช่นเดียวกัน ถือว่าช่วงนี้นี่จะเป็นช่วงแห่งรอยยิ้มของทุกคนเลยล่ะค่ะ หลังจากที่มีการเฉลิมฉลองกันแล้ว ก็จะ นั่งรถบรรทุกขนาดใหญ่นะคะ ทุกคนที่จบการศึกษาก็จะขึ้นบนรถบรรทุก แล้วก็ยืน ส่งเสียงดีอกดีใจปรบไม้ปรบมือ แล้วรถก็จะวิ่งไปรอบๆเมืองไปทุก ถนนในตัวเมืองทุกที่นะคะ วนอยู่ตรงนั้น เป็นการแสดง ความดีใจและประกาศว่าฉันจบแล้วนะ แล้ววันนี้แม่อ้อนก็มา ที่โรงเรียนของลูกชายนะคะ เพราะว่าโรงเรียนเขาเชิญให้มาร่วมแสดงความยินดีกับนักเรียนที่จบชั้นมัธยม ก็ตรงนี้คือโรงเรียนของลูกชายค่ะ เรามาก็ขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ ก็มีครูมีผู้ปกครองมาแสดงความยินดีกันเยอะแยะ สำหรับการเรียนของนักเรียนที่นี่เขาก็จะจัดการเรียนให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย และหลังเลิกเรียนก็ยังมีคอร์สพิเศษที่นักเรียนสามารถจะเลือกเรียนได้ตามความต้องการ อย่างเช่นพวกกีฬา พวกดนตรี พวกงานฝีมือ หรือจะเรียนทางด้านภาษา อันนี้แล้วแต่นักเรียนจะถนัดนะคะ และในการเรียนการสอนนี่เขาก็จะไม่เน้นในการ เรียนในห้องหรือว่าทฤษฎี แต่เขาก็จะเน้นปฏิบัติ ก็จะมีการออกไปศึกษานอกบริเวณโรงเรียน ตามสถานที่ต่างๆ ก็จะเห็นอยู่บ่อยๆนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ในสถานที่จริง และ การติดต่อระหว่างครูกับผู้ปกครองนี้จะมีการติดต่อกันอยู่ตลอด ถ้ามีปัญหาอะไร ครูก็จะสื่อสารกับผู้ปกครองโดยตรง เพราะว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนี้ยังถือว่าอยู่ในความปกครองของ ผู้ปกครองต้องตัดสินใจให้ทุกอย่าง แต่ถ้า 18 ปีไปแล้วนั้น นักเรียนสามารถจะตัดสินใจทุกอย่างเองได้โดยที่ไม่ต้องผ่านผู้ปกครองนะคะ และนักเรียนที่อายุ 18 ปี ถ้า ยังอยู่ในระบบโรงเรียนยังเรียนหนังสืออยู่ ทางรัฐบาลก็จะมีเงินให้ ซึ่งเรียกว่าเงิน SU ซึ่งเป็นเงิน ถ้าจะ เปรียบเทียบไปก็เป็นเหมือนเงินเดือนที่รัฐบาลช่วยในการศึกษา ก็เป็นสวัสดิการที่ทางรัฐบาลจัดให้ และยังสามารถที่จะเลือกเรียนได้ตามสาขาที่ตัวเองต้องการไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัย โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องจ่ายเงิน